Alright, alright, alright.
นี่เลยค่ะว่าน้ำ
Okay, okay, okay.
คุณผู้ชมคะ อีก 5 นาทีตี 5ค่ะ เรามาถึงกาญนะจ๊ะกาญจนบุรีเรียบร้อยแล้วมาที่จุดหมายปลายทางแล้วนี่คือโรงแรมพิรูนนะคะ กาญจนบุรีเราจะประชุมกันที่นี่ เราทำกิจกรรมกันที่นี่และเราจะพักกันที่นี่ปัญหาค่ะ ถ้าเราไปขอโรงแรมนอนก่อนได้ไหมอ่ะเขาจะให้ไหมอ่ะนี่คือปัญหาเดี๋ยวมีการเจรจาเกิดขึ้นนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ
You'll be alright, alright, alright,
ความที่ว่าเรามา2 วันนะคุณผู้ชม มาถึงตี 5ห้องพักอ่ะเต็มอ่ะกว่าจะออกลูกค้าจะออกก็ก่อนเที่ยง แล้วเราจะไปอยู่ไหนอะทีนี้
ซ้ายแล้วก็ตรงไปเลยครับจะเจอขวามือเจอ 28 ครับ
เป็นโรงชื่อโรงแรมอะไรนะ
28
28
ใช่ครับ28
28อ่ะเป็นโมเตลหรือว่าเป็น
เป็นแบบเหมือนอันนี้ครับ เป็นตึกครับ ถ้าเอาที่ ก็ เราขวามือครับ ร้านกาแฟครับ
อ๋อเอาใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอออันนั้นแบบนั้นละดี
ครับผม
ไป
ตรงห้องผมไปอีกตรงสามแยกครับ
สามแยกนี่เราออกไป
เลี้ยวขวาเนี่ยครับ
เลี้ยวขวาแล้วก็เจอสามแยก
ขับตรงไปเรื่อยๆครับจะเจอสามแยกครับ
แล้วทีนี้
มันอยู่ตรงระหว่างหกตรง มาเลยขวาหน่อยให้ซ้ายหน่อยครับไปเจอตรงหัวมุมนี้พอดีครับ
เปรี้ยวอ่ะตอนนี้อะค่ะ เรามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่จริงแล้วกันผู้หญิงที่ไม่อาบน้ำเขาบอกเป็นผู้หญิงที่สวยก็ยอมอยู่นะแต่ว่าถ้า2 วันนี้คงไม่อยากสวยหรอกอะไปเราไปหาที่อาบน้ำกันเถอะ นะคะเรายังคงเน้นว่าเรามาเพื่อโรตารี่จริงๆนะคะเนี่ย Film Channel จัดให้ เราเป็นอะไรแล้วเราสวยงามวันนี้เราสวยงามใช่ไหม เราสวยงามอ๋อ นี่นะคุณผู้ชม ไม่เรียบร้อยเลย คือว่าเขาไม่ให้เข้าในโรงแรมใช่ไหมล่ะ เพราะว่าโรงแรมเต็ม ทีนี้เราก็ต้องมาหาโรงแรมแถวแบบจิ้งหรีดอะไรมานอน แต่นี่มันก็ไม่ได้จิ้งหรีดนะ เพิ่งรู้ นี่เราจะบอกให้นะ ชั่วคราวเขามีแบบค้างคืนกับชั่วคราวพอดีก็มาก็ถามว่าป้าจะค้างคืนหรือเปล่าบอกป้า ขอชั่วคราวได้ไหมของป้านี่แค่5 นาทีก็โอเคแล้ว5 นาทีเองเหรอพี่อาบน้ำ5 นาที เราก็เลยเปิดชั่วคราว2 ห้อง เขาเอา200 บาทเขาบอกถ้าจะต่อเวลานะ ชั่วโมงละ60นะคะ ป้าจัดไป นี่นะ วันนี้กิจกรรมเราเยอะมากเลย หลังจากที่เราอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วเราไปเข้าโรงแรมพีรูดวันนี้กิจกรรมของเราตอนกลางวันเนี่ยฟรีสไตล์จะเที่ยวกาญจนบุรีกันอย่างเต็มอิ่มแล้วก็ตอนเย็นเราก็จะเข้าประชุมนะคะ ก็คือกลางคืนคืนนี้เราจัดงานเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงเกียรติยศสำหรับท่านนายกรุ่น116
นี่มาเพื่อใครนี่
มาเพื่อโรตารี่
อะไรนะ
มาเพื่อโรตารี่ Film Channel มาเพื่อโรตารี่ล้วน
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันยังเดิมไม่เคยเปลี่ยน อากาศกลางคืนมันหนาว ก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากจะเหงาให้คิดถึงกัน มันอย่างฉันคิดถึงเธอ ส่วนคนที่อยู่ทางนี้ ไม่ต้องห่วง ฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอวัน วันที่พบกัน วันที่